เป็นทองเก่า อันนี้ของรู้หลวงปู่เบาที่เป็นกำไรนะฮะทองพวกทองรูปบวบแล้วนี่เป็นแหวนของ ของสมเด็จพระจันโต พรหมรังสีจะ น้องหมอเล็ก ที่น้องหมอเล็กมอบให้จะให้ผมเอาไปสร้างเดี๋ยววันนี้ตอนห้าโมงเย็นหลวงปู่บุญเพ็งบุญเพ็งขันติโกวัดป่าภูล้อมข้าว เอ่อพ่อแม่ครูอาจารย์ผมอีกรูปหนึ่ง
ไปหลอกพระ
อาจจะไปหล่อไม่หล่อพระหล่อหล่อเออไปหล่อ ดอกบัวทองคำหุ้มยอดเจดีย์ครับ
อ๋อ
ทำไปแล้วครั้งคราวที่แล้วก็ทำไปแล้วผมก็ทำไปแล้วคราวนี้มาทำเพิ่มให้หลวงปู่อธิษฐาน หญิงอธิษฐานด้วย ลูกบวบเป็นแหวนแหวนทองคำของสมเด็จพระจันโตพรหมรังสี
เออ
น้องหมอเล็ก น้องหมอบุภาที่เป็นหมอแพทย์แผนไทยอยู่อำเภอบ้านไร่จังหวัด อุทัยธานีเป็นผู้ มอบให้มา
อืม
แต่ทองคำของผมกับพระพี่ใหญ่ได้ถวายไปแล้วครับบวชก็มาหล่อ เป็นหลวงปู่หมุนนะที่พูดผิดหลวงปู่หมุนพระห้าแผ่นดิน พระพระอริยสงฆ์ห้าแผ่นดิน หลวงปู่ได้เจอไหมหลวงปู่หมุนได้เจอ
ไม่ไม่ไม่เคย
แล้วก็นี่เป็นของพระจันโตพรหมรังสี อะไร มาฝากมาให้มาหล่อดีทองคำวัดป่าภูลองทองดอกบัวทองคำเดี๋ยวเดี๋ยวอธิษฐานกันเลยเนาะเดี๋ยวให้พระอาจารย์อธิษฐานก่อนพระอาจารย์อธิษฐานก่อน ผมไม่ต้องนะ มาอธิษฐานเลยเดี๋ยวถ้าอยู่ถึงห้าโมงเย็นก็ได้เจอ ไม่เป็นไร ตามสบาย หลวงปู่กำลังจะสร้าง กำแพง วัด ให้สเต็มเซลล์มาก็แข็งแรงเลย เดี๋ยว ผม ประเดิมสร้างสร้างตรงไอ้กำแพงสักหมื่นหนึ่งหลวงปู่ ประเดิมไปก่อนเดี๋ยวจะทำเป็นกองกองแบบเดิมให้เสร็จเลย ครับครับ
ก็ยัง
หลวงปู่มีเลขบัญชีไหมเดี๋ยวเอาโอนให้ศรีสุริยวงศ์ราชบุรีคนคนราชบุรี
ยัง
ที่ตั้งทุกเช้าเลย ผมเช้าสมเด็จพระสังฆราช เก้าสิบสามแล้ว
เดี๋ยวห้าโมงหลวงปู่บุญเพ็งมา
หลวงปู่เองมามามารักษาแล้วก็รับทองแล้วทองทองเพิ่มคราวที่แล้วมาทีแล้วก็จะรักษาเสร็จแล้วก็จะไปพักวัดสังฆทานท่านมาจาก ราชบุรีวัดศรีสุริยวงศ์ เมืองไหน
อยู่ย่างกุ้งค่ะ
อ๋อก็พวกจันหอมรู้จักไหมจันหอม
หลานสะใภ้
หลานเด็ก
พร้อมกัน
เก้าเก้า
น้องหญิงที่ลืมทาลิปสติก
เม้งเม้งไปไหน ขอโอกาสนะครับหลวงปู่
เราจะพอแฟนไหม
ถอดถอดก็ได้ถอดก็ได้ครับหลวงปู่
เออ เออที่มันจะเกิดนะ
วิ่งไปไหน ปู่กัดฟัน ตุ้มเรียก